มา มาเด้อพี่น้อง กินหอยใหญ่ หอยใหญ่ เอาไหม ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนี่ ใหญ่พอไหม
ทาบใส่มือเด้อ
อืม
ใหญ่ปานใด
อันนี้เสียงอิหยังวะ เสียงก็ว่า
พุ่นเด้ ไฟข้างหลังพู้นล่ะ
<laughs> แสงไฟ โอ้ มันมีวิบวับ
กาบมันนี่เดียวไว้แต่เฮ็ดหยังวะกาบมันนะ
แต่กี้ถ้ายายยังอยู่เลาสิเอาไปเฮ็ดปูน เอาไปเฮ็ดปูนเคี่ยวหมากนะแม่ แม่
อ้าว
แม่นี่
เฮ็ดจั่งใด
อืม ตัวใหญ่มากเลย มา อื้อหือ
ว่าก็กินอันเขาถ่ายคลิปใส่ซ้อนแล้ว
อืม
อือหือเขาว่า
<laughs> เอาน้ำจิ้มก่อน อืม น้ำจิ้มถั่วตัด
ออดเอามีดมาปาดนี่ออด มันใหญ่โพด
คิดว่า คิดว่าสิบ่ปาด
โอ
มันตัว้ใหญ่
อืม
ยายต้องปาด
มันจะเคี้ยวบ่ได้
ยายยำบ่ได้
โอ๊ยเหี่ย
อืม อืม
ยั่วยั่วจ้า ยั่วยั่วจ้า
อันนี้เอาออกมาจากฝาแล้ว
อืม
อืม จั่งซี้ จั่งซี้นะ นี่นะ แล้วก็เอาผักมาใส่นะ
งานศพนี่ งานศพนี่เบิดหลาย หลายอีหลีนี่ เงินฌาปนกิจ เงิน อั่น ประกันหยังบ่บุ <laughs> นั่นล่ะเขาก็ฮือฮือกันล่ะ
ถาดนี่ สามร้อยบาท ขายก็ต้องซื้อกินเองเดะ ผู้ขายอยู่ แต่ว่าต้องซื้อกินเดะ
โอเค
ต้นทุนมันมาแพง <laughs> ก็ต้องได้ซื้อคือเก่า
เพลงเนาะ
เอา มา เอาไป กินได้กินไปเลย ยามมันมีให้กิน ปูมันฉ่ำอ่ะ อืม บ่สดดอก ยังบ่กิน สิห่อผัก ห่อคำใหญ่ใหญ่เลย
<chuckles>
อืม
เดี๋ยวเอาออกก่อนเขาเจ้าสิว่าข้อยมูมมาม
โอ๊ย เขาบ่ว่าดอก
<laughs> เดี๋ยวเขาเจ้าสิดราม่าข้อยอีกอื้อ
เห็น
อื้อไปจั่งซี้เลย
เห็นเขากินคำใหญ่ปานใดก็เป็นตาแซ่บตั่ว
อาว่ามูมมามไม่มีมารยาทสิว่า บ่มีมารยาทจั่งใดกินข้าวเนาะ
กินโลดว่าแต่อย่าให้น้ำลายมันเหี่ย
<laughs> มันแซ่บมันก็เลยเหย
เดี๋ยว
บ่ อันนี้แล้วเขากินอันนี้แล้วออด
เนี่ย
มันคำใหญ่หลายน้ำลายมันเหี่ยมันก็เลย
ม้วนเข้าไปพับเข้าไปบัดนี้ <laughs> พับเข้าไปเนี่ย
อื้อ ซั้น ขอโทษครับนะ
เป็นนี่ นี่
อืม
ยัดเข้าไปเลยนี่ เต็มคาราเบล
ขอโทษครับ น้ำลายไหลมา
แซ่บ
ยำแดงมันสูง
มันฉ่ำมาก <laughs> บ่ได้นับว่าจักนาทีเดะ แต่ว่ามันสุกซะเหลือเกิน สุกส่ำนี้ล่ะพอดี
บ่ ถ้าเกิดว่า
เอาแดงกว่านี้บ่กล้ากิน
ถ้าว่าเลือดเลือดหลายมันตัวใหญ่เนาะแล้ว
อืม
แม่น
มันสิกินบ่คัก
เฮ็ดจั่งซี้ล่ะดีละ
แม่น
ตัวใหญ่มันต้องเฮ็ดให้สุกว่ะ
คันน้อยน้อยอะมันคืออยู่ เป็นเลือดน้อยน้อย
นี่ อืม มา มา มาแม่ มาแม่ อืม อืม
ซดคือเขาเดะล่ะยาย
อืม
อือ
อืม
มันที่นี่ มันสิตามัก แม่นบ่ ตามักนี่ล่ะแม่เห็นเขาซดโกโก้โก้อื้อหือ
แซ่บหลาย
เขาคือบ่ตามักวะ
แจ่ว เอาล่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เขาคือถ่ายจนบ่ กินบัก